มาตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ NETA V อย่างที่บอกครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีการ test ในรูปแบบของการอัตราเร่งต่างๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในเมื่อมันเป็นรถไฟฟ้าผมก็อยากลองดูว่าถ้าจอดแบบหยุดนิ่งนะครับแล้วก็พุ่งออกไปเนี่ยความเร็วเนี่ยจะต่างกว่าปกติที่เราทำคือ carry speed มาที่ ยี่สิบ หรือเปล่าจากที่เห็นเนี่ยรถไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยอัตราเร่งตอนแรกเนี่ยถือว่าดีมาก แต่ก็ต้องดูครับเมื่อถึงความเร็วปลายแล้วเนี่ยนะครับผมเราตั้งไพลอนไว้ที่หนึ่งร้อยกับสองร้อยเมตรแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าความเร็วจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมาอันนี้ลองที่โหมดปกติก่อนเลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเหยียบไปอ่ะค่อยๆออกนะครับในโหมดปกติก็จะเป็นแบบนี้ค่อยๆขึ้นมาครับกรวยแรกอยู่ที่เจ็ดสิบแปดครับหนึ่งร้อยอยู่ที่เจ็ดสิบแปดครับกรวยที่สองอยู่ที่เก้าสิบนะครับเก้าสิบเจ็ดจังหวะออกนี่คือแบบผมกระทืบคันเร่งเข้าไปแล้วแต่ว่าด้วยโหมดที่เขาทำขึ้นมาก็คือให้มันค่อยๆออกนะครับเชื่อว่ามันเหมาะกับการใช้งานปกติแหละค่อยๆไปไม่ได้ต้องเร่งรีบตลอดเวลาเพราะว่าถ้าคุณอยากเร่งรีบเพียงแค่นิ้วสัมผัสไปโหมดสปอร์ตครับจากที่ลองมาหลายๆรอบเนี่ยคันนี้เนี่ยหน้าลอยมากนะครับจังหวะกดคันเร่งเดี๋ยวดูครับว่าถ้าจอดแบบหยุดนิ่งแล้วออกตัวแบบกระทืบคันเร่งเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่นี่นี่อาการเริ่มออกครับโอ้ยฟรีไม่หยุดนะหนึ่งร้อยครับเกือบเก้าสิบครับแล้วก็สองร้อยครับโอ้โหเฮ้ยพุ่งนะเนี่ยผมนึกว่าขับรถแดกอยู่เมื่อกี้เพราะว่าจังหวะที่แบบไต่ความเร็วขึ้นมาในช่วงแรกเนี่ยคือมันแบบปื๊ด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 ยางยังมีสลิปยังมีแบบฟรีๆนิดๆด้วยพอเปลี่ยนเป็นเหมือนโหมดปกติกับโหมดสปอร์ตปุ๊บเนี่ยเหมือนรถคนละคันเลยนะอันนี้เขาแบบต่างกันแบบชัดเจนเลยดีครับดีมาเดี๋ยวเราลองโหมดปกติแล้ว carry speed มาดูดีกว่าว่า carry อยู่ที่ยี่สิบอ่ะลองดูครับว่าจะต่างหรือเปล่ากับการที่เราจอดหยุดนิ่งกลับมาที่โหมดปกติเรียบร้อยนะกดเรียบร้อยครับเราจะไหลมาเรื่อยๆครับพอถึงไพลอนจุดสตาร์ทเนี่ยเราค่อยจุ่มคันเร่งเข้าไปครับประมาณยี่สิบครับไปครับเฮ้ย ในความรู้สึกผมนะมันพุ่งขึ้นมานะ เยอะอยู่ หนึ่งร้อยครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ครับ สองร้อย ครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย โดยประมาณ ถือว่าโอเคนะ คือถ้าจาก การไหลมาแบบ ยี่สิบ ก็คือสมมุติอ่ะเราวิ่งอยู่ในซอยหรืออยู่ในไหนก็ตามแต่เนี่ย ปล่อยไหลๆมาที่อยากจะเร่งเนี่ย ถือว่าพุ่งนะ ก็พุ่งอยู่พอสมควรนะ feel แบบ ออโต้อะมันก็มาแบบพุ่งๆอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่รอรอบ คือถ้าพูดกันถึงรถยนต์แบบเครื่องยนต์แบบสันดาปเนี่ย จังหวะที่สมมุติเรา ปล่อยไหลมาใช่ไหม ไม่ว่าด้วยแรงม้าเท่าไหร่ก็ตามแต่นะครับ เอาแบบว่ารถใช้งานปกติเนี่ย เมื่อไหร่ที่เรา kick down ไปเนี่ย รอบมาก่อนแล้ว speed ค่อยมาตาม แต่พอเป็นเครื่องยนต์แบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ย มันตอบสนองเลยนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลย อ้าว เมื่อกี้เป็นโหมดปกติครับ มาเป็นโหมดสปอร์ตดูซิว่า carry speed แล้วจุ่มคันเร่งไปเต็มที่นะฮะ ในระยะทาง หนึ่งร้อย และ สองร้อย เมตร จะได้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบ ไปครับ ตกมา สิบแปด หน่อยๆ แต่ไม่เป็นไรครับ ลองดูครับ อ่า สองร้อย ครับ ไล่ๆกันเลยกับ การจอดแบบอยู่กับที่แล้วออกตัวไม่หนีกันนะ เรียบร้อยครับ นี่ก็คือบททดสอบนะครับ กับการที่เรามา kick down หรือว่ากดไปแบบเต็มที่เลยนะครับ บททดสอบของเรา ผ่านเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวไปดูอันต่อไปว่า station ต่อไปจะเป็นอะไรครับ สลาลอม แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห โอ้โห อุ้ย เหวอเลยละครับคุณผู้ชม โอ้ เมื่อกี้เหวอเลย รถมันเบาอ่ะ รถมันแบบวิววิวไปเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้เป็นโหมดธรรมดานะฮะ เขามีโหมดสปอร์ตมาให้ เดี๋ยวผมจะลองดูในโหมดสปอร์ต โอ้โห แต่โหมดสปอร์ตเนี่ย จังหวะเหยียบคันเร่งปุ๊บพุ่งกว่าเลยฮะ แต่ล้อนี่ฟรีเลย เพราะว่าด้วยยางเนี่ยนะครับ แค่ ขนาด สิบหก นิ้วเท่านั้น อ่า พอเป็นสปอร์ตเนี่ย ความหวิวน้อยลง ความหวิวน้อยลง อาการย้วยอาการโยกเนี่ยนะฮะ มีพอสมควรเลยอย่างที่ รู้สึกไปเอาละ อ๋อต้องปิดเองครับ เมื่อเราเบรกกระทันหันนะครับไฟ กระพริบนะครับผมหรือว่าไฟพาหมากเนี่ยนะครับไฟฉุกเฉินก็ติดเองนะครับเบรกเสร็จปกติเนี่ยจะต้องหยุดนะอันนี้เราต้องกดปิดเองนะครับมาเดี๋ยวลองกันใหม่นะครับต่อไปจะเพิ่มความเร็วมากขึ้น มาครับเดี๋ยวเราจะลองกันต่อครับ NETA V กับความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในโหมดปกติ ว่าผมจะต้องเพิ่มความเสียวมากกว่าตอน แปดสิบ แน่ๆอันนี้เป็นโหมดปกติครับโอ้โห จังหวะเมื่อกี้มีเด้งหน่อยๆ ปี ระบบเนี่ยมีการช่วยเหลือนะครับการลื่นไถลนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยพอรถมันจะเข้ามาได้เนี่ยเราก็ดึงกลับมาอีกหนึ่งที แต่ว่ายวบมากยวบมากอันนี้ก็ตามโจทย์ของเขานะครับในโหมดปกตินะครับก็อย่างที่ทราบกันเมื่อมาเจอบททดสอบแบบนี้เนี่ยมันเกินขีดจำกัดพอสมควรนะครับอันนี้คือ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมดปกติ มาดูครับ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับสลาลอม นิ่งขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะครับอาการโยนต่างๆนะครับผมมาเบรกแค่หลังจากจบ station เรียบร้อยแล้วนะครับก็ในความรู้สึกผมนะครับมันตอบสนองได้ดีขึ้นนะครับหลังจากที่เราปรับโหมดไปที่โหมดสปอร์ตนะครับผมก็ถือว่าทำให้ขับขี่ได้ง่ายขึ้นอาการในการโยนของตัวรถเนี่ยนะครับที่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ย หายไปพอสมควรนะครับจากโหมดปกตินะครับผม มาเดี๋ยวลองกันต่อครับ มาครับ หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงกับโหมดปกติในสลาลอมครับ ถึงครับถึงแน่ๆครับ โอ้ โอ้โห วิววิว อ่ะผมพูดแบบตรงๆ มันหวิวแน่นอนแหละ มันหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว แล้วก็ต้องพยายามดึงเอาไว้นะครับผม แล้วก็มีการใช้เบรกเนี่ยช่วยชะลอเพราะรู้สึกแล้วว่ามันไม่สามารถจะกลับเข้าสู่เลนของมันได้นะครับ แต่เดี๋ยวลองดูครับ ถ้าโหมดสปอร์ตหนึ่งร้อยแล้วผมไม่ต้องใช้เบรกเลยเนี่ย ถือว่ามันมีความแตกต่างที่แบบชัดเจนมากๆนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะทำได้ แต่ต้องมาลองกันดูครับ หนึ่งร้อยครับ โอ้โห มันสามารถเข้าได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้เบรกจนมาสุดท้าย จะเห็นได้ว่าอาการที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ คือตัวรถเนี่ยนะครับ เริ่มมีอาการสับแล้วนะครับ ด้วยความเร็วที่มันสูงขึ้นมากๆแบบนี้เนี่ยนะครับ ในอยู่ในเรนจ์หนึ่งร้อยนะครับ ไล่มาตั้งแต่ แปดสิบ เก้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อย แบบเมื่อสักครู่นี้กับสลาล่อม เมื่อเรามีการถ่ายเทจากซ้ายไปขวา แล้วขวากลับมาซ้ายเนี่ย จังหวะนี้เนี่ยนะครับ ในเมื่อรถมันถ่ายเทน้ำหนักไปด้านขวาใช่ไหม แล้วเราจังหวะกลับมาเนี่ยนะครับ มันยิ่งเพิ่มแรงเหวี่ยงเข้าไปนะครับผม แล้วเมื่อกี้คุณก็จะได้เห็นการตอบสนองของช่วงล่างในโหมดสปอร์ตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ อย่างที่ผมบอกครับ สามารถทำได้ถือว่าดี อันนี้ก็ต้องเลือกในการขับขี่ครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะได้ความที่มัน firm มากขึ้น อัตราเร่งที่ดีขึ้น ก็ไปที่โหมดสปอร์ต แต่ถ้าสำหรับโอเค ผมอยากขับในเมืองแบบชิลๆไม่ได้คิดอะไรได้ความแบบนุ่มนวลมากขึ้น โหมดปกติเนี่ยเหมาะคุณแล้วครับ มาเดี๋ยวต่อไปครับ เราจะพาพนักท่านขึ้นมาลองบนรถกัน ลองดูกันอีกหนึ่งทีฮะ ลองที่ เก้าสิบ ก่อนแล้วกัน อ่า เก้าสิบ ในโหมดสปอร์ตแล้วนะฮะ รถมีอาการเด้งดึงดึงดึงแต่ยังพอเลี้ยวได้อยู่ อ่ะ ผู้โดยสารครับเป็นไงบ้างครับ
เวอร์ครับ
<laughs> เหมือนไหมจริงๆสมมติอะถ้าเราอยู่บนถนนแล้วแบบว่าต้องหักหลบอะไรขึ้นมาแบบนี้เนี่ย เจอวันนี้ไป
เวอร์
เหวอนะ เพราะนั้นก็ต้องขับขี่กันให้ปลอดภัย เมื่อกี้ เก้าสิบ นะ ผมไม่มีใครขับถึงหรอก เก้าสิบ อ่ะนะ มันชีวิตประจำวัน เราไปลองร้อยดูแล้วกัน โหยนี่ร้อยอันตรายนะ แต่ว่าผมจะลองให้ดู ผมก็อยากจะลองไปให้ถึงที่สุดของการทดสอบนะครับ เพราะว่าในสไตล์ของ maxtv แล้วเราต้องจัดเต็ม พร้อมไหมครับ
ครับ
โอ้โห เสียงอ่อยขึ้นมาทันที <laughs> มาลองดู หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กับสลาลอม ผู้โดยสาร เต็มคัน ต้องบอกเลยมันมันเด้งแล้วนะ พอน้ำหนักเพิ่มขึ้นกลายเป็นเพิ่มแบบน้ำหนักแค่มันเด้งขึ้น <laughs> มั่นใจครับ ตายแน่ๆ <laughs> กลางลำเลยครับเมื่อกี้ คือนี่พยายามแล้วนะ พยายามแบบสุดชีวิตแล้วว่าจะหักนะครับ แต่ว่าผมก็กลัวนะฮะว่าเอ้ย มันจะอันตรายหรือเปล่านะครับ ก็ต้องยอมนะครับ ให้ ชนไปเลย เรียบร้อยครับ หวัดเจียวบอกเลยหวัดเจียว ก็เพราะฉะนั้นครับ ทดสอบให้ดูให้เห็นกันแบบตรงๆ จะได้รู้นะครับ ในบททดสอบแบบเดียวกันนะครับ ผมว่าแต่ละคันอาการเป็นแบบไหน ตอนนี้ก็ทดสอบให้คุณได้เห็นแล้วใน maxtv ของเราครับ